同学们好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหล่าซือแบมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เหล่าซือแบมก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนเรื่อง 动物 动物 สัตว์ มาดูกันที่คำแรกเลยนะคะ อ่ะ สุนัขใช่ไหมคะ สุนัขภาษาจีนเราจะพูดว่า go อ่านออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะคะ go go ลำดับขีดของคำว่า go นะคะ อันนี้นะ ตารางคำศัพท์ของหนูอยู่ตรงไหน เอาหยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะ go นะคะ คำแรกเลยนะคะ พร้อมนะ ขีดที่หนึ่งค่ะ ขีดต่อไปนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ในตารางคำศัพท์ของหนูก็จะมีรอยที่เหล่าซือทำไว้ให้แล้วนะคะ เขียนตามรอยได้เลยนะ ต่อไปในตารางคำศัพท์รูปที่สองเป็นรูปแมวเหมียวใช่ไหมคะ แมวภาษาจีนเราจะพูดว่า เมา เมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมา เก่งมากค่ะ เมาลำดับขีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวด้านหน้าก็คือเหมือนกับของสุนัขเลยนะคะ เสร็จแล้วมีขีดเหมือนเลขหนึ่งภาษาจีนก่อน แล้วก็มีขีดตรงลงมาสองขีดนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเขียนบวกก่อนนะคะ เขียนสัญลักษณ์บวกด้านในก่อน แล้วค่อยปิดสี่เหลี่ยมนะคะ เมา เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คำต่อไป ปลา หยี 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 ลำดับขีดของหยีนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ขีดเป็นเลขหนึ่งยาวๆเลย เสร็จแล้วค่ะ หยี คำต่อไป จระเข้ เอ๋อ หยี เอ๋อ หยี คำว่าจระเข้ก็จะมีคำว่าปลาติดอยู่ในคำว่าจระเข้นะคะ เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในน้ำเหมือนกันนะคะ อ่า เออ หยี ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ตัวแรกเขียนเหมือนคำว่าปลาเลย อย่าลืมนะคะ เขียนบวกก่อนนะ แล้วค่อยปิดสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วขีดต่อไปนี้ไม่ได้ขีดตรงนะคะ ขีดต่อไปขีดเฉียงขึ้นไป อ่า ถ้าเสร็จแล้วก็สี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมสองรูปเลยสี่เหลี่ยมสองรูปเสร็จแล้วด้านล่างนะคะ เขียนเป็นเลขสองภาษาจีนเลยค่ะ สองขีด ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายก็เขียนคำว่าปลาเลยค่ะ เออหยีนะคะคำต่อไปนะคะ หมู จู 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 ลำดับขีดของจูนะคะ ตัวแรกก็คล้ายๆกับของสุนัขกับแมวเลย เสร็จแล้วก็เขียนเลขสิบนะคะ เลขสิบเสร็จแล้วก็ด้านล่างเป็นเลขหนึ่ง ขีดต่อไปนะคะด้านในสี่เหลี่ยมมีหนึ่งขีดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดสี่เหลี่ยมได้เลย ไก่ จี จี อีกครั้งหนึ่งนะคะ จี ลำดับขีดของไก่นะคะ ของ จี เป็นแบบนี้นะคะ คำต่อไป เป็ด ยา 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 ลำดับขีดของยานะคะ ปิดสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วค่อยลากยาวลงมาเลยคำต่อไปค่ะ นก เหนี่ยว เหนี่ยว อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหนี่ยว ลำดับขีดของเหนี่ยวนะคะ มีใครสังเกตไหมคะว่าคำว่าไก่ เป็ด นกถึงมีตัวนี้อยู่ ทำไมคำว่านกถึงไปอยู่ในคำว่าเป็ดและคำว่าไก่คะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ปีกเหมือนกัน แล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ คำต่อไปนะคะ วัว ภาษาจีนเราจะพูดว่า นิ้ว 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 มาดูลำดับขีดกันนะคะ คำนี้เขียนไม่ยากนะ เสร็จแล้วก็ลากยาวลงมาเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ควาย ฉุยนิ้ว ฉุยนิ้ว เพิ่มมาจากวัวหนึ่งคำนะคะ วัวคือนิ้ว แต่ควายคือฉุยนิ้ว ลำดับขีดของฉุยนิ้วนะคะ เขียนขีดตรงกลางก่อนนะ แล้วก็มาเขียนด้านหน้านะคะ ต่อไปค่ะ ขีดนี้ไม่ติดกับตรงกลาง เห็นไหมคะ ไม่ติดกับตรงกลาง ต่อไปขีดสุดท้าย แล้วก็เขียนคำว่านิ้วคำต่อไปนะคะ ช้าง ต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยง ลำดับขีดของต้าเสี่ยงค่ะ ตัวแรกเขียนไม่ยากนะคะ มาดูตัวต่อไปนะ เขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อไปเขียนเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมยาวๆ ขีดต่อไปนะคะ คำต่อไปค่ะ เสือ เหลาหู เหลาหู อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหลาหู ลำดับขีดนะคะ เขียนเป็นบวกก่อน แล้วก็เลขหนึ่ง ภาษาจีนนะคะ ขีดต่อไป แล้วก็ข้างล่างเขียนเป็นเหมือนเลขเจ็ดภาษาจีนเลยค่ะ ได้คำแรกมาแล้วนะคะ เหลา ต่อไปคำว่า หู ข้างในมีเลขเจ็ดภาษาจีนอยู่นะคะ ขีดต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เหล่าซือมีเพลงมาให้ฟังหนึ่งเพลงนะคะ
啊！和贝拉一起唱歌吧。贝瓦儿歌。两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
别停，别停，贝拉还要跳舞呢。
ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของใบงานนะคะ ใบงาน ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้สมมุติว่าเราซื้อจะเป็นคนอ่านออกเสียงนะ แล้วให้หนูวงกลมคำตอบที่เราซื้ออ่านออกเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง go go คือรูปไหน คือรูปสุนัขหรือว่ารูปนก ถ้า go คือรูปนกก็วงกลม go นะคะ อ่ะ สมมุติว่าข้อที่สองคือ เมา เมา เราก็วงกลม เมา แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราซื้อเฉลยให้สองข้อแล้วนะ เฉลยให้สองข้อแล้วนะคะ วงกลมตามนี้เลยนะ ข้อที่สามนะคะ หยี หยี หยีคือปลาหรือว่าจระเข้คะ ใครรู้คำตอบแล้ววงกลมเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ยา ยา ยาคือเป็ดหรือว่าไก่คะ ยา ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยง รู้คำตอบแล้ววงกลมเลยนะคะ เสร็จแล้วระบายสีตารางคำศัพท์แล้วก็ใบงานเรื่องสัตว์ตรงนี้ให้เหล่าซือด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาภาษาจีนเรื่อง动物สัตว์ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢再见。